เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูแดงอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาทบทวนสระเอียกันนะคะ เด็กๆ เอาหนังสือแบบฝึกการเขียนสะกดคำเปิดเลยค่ะหน้า 21 ค่ะสระเอียนะคะสระเอียเป็นสระเสียง ยาวนะคะคู่กันกับเอียนะคะสระเอียนะคะเวลาเขียนตำแหน่งของมันมีอะไรบ้างคะมีสระเอ สระอีอยู่ข้างบนสระเออยู่ข้างหน้าและตัวยออยู่ข้างหลัง ตรงกลางคือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะสระเอียทบทวนไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเลยค่ะ หน้า 21 นะคะ ให้เติมสระเอียแล้วก็อ่าน ขอให้คำมาตัวอย่างให้คำกอไก่มานะคะ ก็เติม A E ยนะคะ อ่านว่ากอเอียเกีย ข้อ 1 ให้คอควาย เด็กๆก็เขียนสระเอก่อน แล้วก็สระอี แล้วก็ตัวยอเป็นอ่านว่าคอเอียเคียนะคะ ข้อ 2 ให้จอจานมาเด็กๆก็เติมสระเออียอนะคะ เป็นจอเอียเจียนะคะ 3 4 5ทำเองนะคะทำได้นะคะลูก ต่อไปหน้า 22 นะคะ สะกดคำแล้วก็เขียนคำอ่านนะคะ ตัวอย่างให้คำว่าเตียมาเด็กๆก็อ่านว่าตอเอียเตียนี่คือการเขียนสะกดคำนะคะ ข้อ 1 เกียเด็กๆก็เขียนว่ากอเอียเกีย ข้อ 2 เจียก็เขียนว่าจอเอียเจีย 3 4 5 เด็กๆก็ทำเองนะคะ ข้อ 5 นะคะ ยอเอียเยีย เด็กๆจะเห็นว่ายอยักษ์ตรงกลางเป็นพยัญชนะต้น แต่ตัวท้ายมันเป็นตัวยอนะคะ ที่ผสมออกมาเป็นสระเอียนะคะ คนละตำแหน่งคนละหน้าที่นะคะ คราวนี้มาหน้า 23 ลูก จงเขียนคำที่มีสระเอียที่นักเรียนชอบแล้วก็ฝึกอ่าน ที่ผ่านมาเด็กๆได้เขียนคำอะไรมั่งที่มีสระเอีย นึกคำพวกนั้นแล้วเอาลงมาเขียนในผลไม้ภาพนี้นะคะ จะเป็น2พยางค์หรือ1พยางค์ก็ได้ หรือใครคิดไม่ออกจริงๆ ก็สามารถเอาในแบบฝึกที่เด็กๆได้ฝึกมาก่อนหน้านี้ หน้า 21 22 เอาลงมาเขียนก็ได้นะคะ เขียนแล้วก็อ่านให้ได้ คนที่คล่องแล้วก็อาจจะเขียนเป็น2พยางค์นะคะ แต่คนที่ยังไม่คล่องก็เอาคำที่เด็กๆเห็นที่เขียนมาก่อนหน้านี้ใส่ลงมาได้ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ทั้งสองหน้านี้จะช่วยให้เด็กๆได้อ่านเก่งขึ้นสำหรับสระเอียนะคะคราวนี้เด็กๆไปหน้า 24 นะคะ หน้าสุดท้าย โยงคำให้ตรงกับภาพนะคะ ตัวอย่างให้ภาพไก่กำลังคุ้ยเขี่ยนะคะ ก็ตรงกันเขาก็โยงไปให้ คราวนี้เด็กๆดูข้อ 1 2 3 4 5 ข้อ 1 ภาพ คุณครูอ่านคำให้นะคะ ข้อ 1 อ่านว่าน้ำเสีย ข้อ 2 อ่านว่าตัวเตี้ย ข้อ 3 อ่านว่าผมเปีย ข้อ 4 เลียมือ ข้อ 5 งัวเงีย คุณครูอ่านคำมาให้นะคะ เด็กๆโยงไปที่ภาพเองนะคะ คิดว่าคงจะทำได้นะคะเด็กๆคราวนี้เราจะมาต่ออันนี้จบนะคะสำหรับสระเอียนะคะทบทวนสระเอียคราวนี้คุณครูจะพาไปอ่านภาษาพาทีนะคะงวดที่แล้วเราอ่านวรรณคดีลำนำวันนี้เรากลับมาอ่านภาษาพาที หน่วยที่8นะคะชื่อเรื่องว่าพูดเพราะนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า79นะคะเห็นไหมคะเลข8นะคะแล้วก็มีชื่อเรื่องว่าพูดเพราะนะคะเด็กๆเปิดมาเลยค่ะหน้า80รู้จักคำนำเรื่องเราจะมาฝึกสะกดคำกันก่อนนะคะเด็กๆตามครูเลยนะคะลออูบอลู ยอแองอแยงไม้เอกแย่ง กรอโอทอโกรธ แถวที่สองนะคะปรอะประตออูตูประตูฟออุตอฟุตบออลอบอลฟุตบอล คำต่อมานะคะตออะตะหอลออิงอหลิงไม่เอกลิงตะลิงคำนี้จะเป็นคำที่ ต้องเอาหอมานำนะคะไม่งั้นมันจะไม่ออกเสียงลิงนะคะแล้วคำว่าตะแล้วก็ตะเบาๆนะคะไม่ต้องเน้นเสียงมากนะคะอ่านว่าตะลิงนะคะต่อมาคำในกรอบนะคะ คำนี้เราเคยอ่านในคำพื้นฐานแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวพิเศษของสระอใช่ไหมคะอ่านว่าสะกดว่ากอเกาะเกาะไม้โทก็นะคะอย่าลืมนะคะคำนี้ต่อไปค่ะคออำคำ ตอเอะเตะรออูรูไม่โทรู้รอไอไลไม่เอกไล่ วออาวาไม่เอกว่าขออึนอขึนไม่โทขึ้น คอโอนอคนชออัวนอชวนแถวแรกเรียบร้อยไปแล้วนะคะต่อมาแถวที่สองค่ะนออะนอนันไม่โทนั้นขออานอผ่านไม่เอกผ่านดอเออมอเดิมรออีมอริม จออากอจากบออกอบอกพออูดอพูด ต่อไปแถวที่สามค่ะสออะตอ วอกาลันอ่านว่าสัตนะคะ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่หอรออือหรือ หอนออุมอหนุ่มไม่เอกหนุ่มหอมอเอือนอเหมือน ต่อไปค่ะ แถวที่สี่นะคะหอยออุดอหยุดพอรออเพราะกอลออะบอกลับ กอลออางอกลาง พอลออายอพลายนะคะ ต่อไปแถวที่ 5 ค่ะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ บอเอาเบา บอเอาเบานะคะ ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ตออนอตอน บออายอบาย ไม้เอกบ่าย ตอนบ่าย ต่อมาแถวสุดท้ายนะคะ สออะสะ หอนออามอหนาม สนาม คำนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นคำพิเศษนะคะ สอเสือออกเสียงอะเบาๆนะคะ และเอาหอหีบมาช่วยสะกด นออามอนาม เป็นหอนออามอหนาม ถึงจะอ่านว่าสนามนะคะ สออะกอสัก คอรออูครูไม้เอกครู่ สักครู่ ชออบอชอบ จอไอใจ ชอบใจคราวนี้อ่านเป็นคำค่ะ ลูก แย่ง โกรธ ประตู ฟุตบอล ตลิ่ง ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บอก พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน หยุด เพราะ กลับ กลาง ปลาย เอะอะ เบาเบา ทะแนะ ตอนบ่าย สนาม สักครู่ ชอบใจ คราวนี้เรามาสู่บทเรียนนะคะ พูดเพราะค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆ มาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัว ที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่วิ่งขึ้นจากน้ำ ผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวง พูดเบาๆสักครู่ พลายทะแนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพพ่อของภูผาบอกว่า ช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานพูดไม่เพราะช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น เป็นไงคะ เรื่องราวของคำว่าพูดเพราะมีที่มาจาก ตัวละครก็มีภูผาเหมือนเดิมค่ะใบโบกใบบัวนะคะ เขาเล่นเตะบอลกัน แล้วอยู่ดีๆ ทันใดนั้นก็มีพายทะแนะใช่ไหมคะ วิ่งขึ้นมาจากน้ำพานเด็กๆไปหยุดกลางสนาม จนควานช้างเจ้าของพายทะแนะต้องเดินเข้ามาลูบขาลูบงวงแล้วก็พูดเบาๆ สักครู่หนึ่งพายทะแนะก็หายโกรธแล้วก็เดินกลับไปอาบน้ำพ่อของภูผาชื่ออะไรคะควานโพนะคะ ก็พูดบอกว่าช้างเนี่ยก็ชอบคนพูดเพราะเหมือนกัน ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกันถ้าเจอคนพูดไม่เพราะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปเรื่องนี้ก็คือภูผาก็เลยได้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนี่ยก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งสิ้น เด็กๆล่ะคะพูดเพราะไหมคะ ใครพูดไม่เพราะก็ฝึกเอานะคะลูก อันดับแรกก็คือลงท้ายครับกับค่ะบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะพูดเพราะนะคะ แต่ถ้าคนที่พูดเพราะอยู่แล้วยกมือให้เลยนะคะ นิ้วโป้งให้เลยน่ารักนะคะ คราวนี้มาเติมความรู้กันนิดนึงนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ หน้านี้เป็นหลักภาษาของเรานะคะ อ่านเขียนพยัญชนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าแถบสีส้มเป็นอักษรอะไรคะ อักษรต่ำนะคะ เวลาเราอ่านพยัญชนะพวกนี้เราก็จะออกเสียงเพื่อให้ถูกต้องขึ้นนะคะ มาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ คอ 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 งอ ชอ ซอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ ถูกไหมคะบรรทัดต่อมานะคะ นอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ลอ ฮอ เป็นไงคะ เราเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไม่พูดว่าคอควายอ่านว่าคอ เราก็อ่านได้เลยนะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ คราวนี้เด็กๆมาดูสระนะคะ เห็นไหมคะ อันแรกเลยสระอำเราจะอ่านว่าอำนะคะ สระเอาก็อ่านว่าเอา สระเอะอ่านว่าเอะและสระแอะอ่านว่าแอะนะคะ เวลาเราเจอเขาเราก็จะอ่านว่าออกเสียงอำเอาเอะแอะนะคะ ต่อมาเด็กๆดูรูปและชื่อของวรรณยุกต์ผ่านตามาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนยังหลงอยู่เลยเวลาเขียนนะคะ ใส่ พูดไม้เอกเป็นไม้โทตลอดนะคะ เห็นอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตือนตัวเองบ่อยๆ ไม้เอกขีดลงนะคะ ไม้โทก็คือปากแหลมหมุนหัวแล้วปากแหลม ไม้ตรีก็คือเลข7นั่นเองนะคะ และไม้จัตวาเป็นเครื่องหมายบวก ไม้จัตวานะคะลูกบางคนอ่านผิดนะคะ มันอาจจะยากสำหรับเราเนาะป.1 แต่เราอ่านบ่อยๆเราจะจำได้นะคะ แล้วบทนี้นะคะมารู้จักเครื่องหมายเด็กๆเห็นไหมคะ หมุนหัวลงคล้ายกับเลข2แต่ก็ลากลงไปเลยเราเรียกมันว่าเครื่องหมายไม้ยมก ไม้ยมกนะคะใช้ซ้ำคำหรือข้อความเด็กๆได้อ่านพูดเพราะผ่านมาแล้วเด็กๆจะเห็นไหมคะมีคำไหนมั่งเอ่ยมีคำว่าเด็กๆเบาเบาเพราะเพราะ ที่ผ่านมานะคะอันนี้คือการใช้ไม้ยมกใช้ซ้ำพอเราแทนที่เราจะเขียนคำว่าเบา แล้วก็เบาซ้ำกันเราก็เขียนเบาครั้งเดียวแล้วใช้เครื่องหมายไม้ยมกแทนนะคะแต่เวลาอ่านเราก็จะอ่านเหมือนเดิมว่าเบาเบานี่คือการใช้เครื่องหมายไม้ยมกสำหรับบทนี้นะคะ เป็นไงคะ เด็กๆได้ความรู้ไปเยอะเลยนะคะ วันนี้คุณครูจบหลักภาษาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอ่านกันต่อหน้าต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแดงขอจบทบทวนสระเอียและบท หน่วยที่8ภาษาพาทีเรื่องพูดเพราะไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ